En halvtimme tog det. Ja, det är ju fantastiskt. Hade mm. alltså det här varit för ett år sedan, då hade det tagit en vecka. Lägga in allting manuellt, eller? Ja, och skriva allting själv. Okej. Okay. Ja. ja, det... Alltså det är ju det, och det ju det jag menar med detta. Så länge alla gjort sina jobb på ett bra sätt så är det ju enkelt att in keepa information. ว่าแตไม่้ะ้อี่ไหนว่าไคะที่หนูกินไม่หมด หนูจะกินต่อหรออันนี้ข้าวต้มมัดไม่มามากกินที่เหลือยายทำอร่อยมากข้าวต้มมัดบ้านคิดถึงยายยังเลยพามามากับบ้านหน่อยเด้อครับไปเองโอ,อ้กอ,องแดงป้าป้ฮะป้าป้าแก่ไหม ป้าป้าเฒ่าบ๊อบลุกไหนเออแกหัวงดูดิโอ้ยไม่แก่หรอกเธอก็หล่อลสำหรับชัตนนิเลยอยู่แค่อยู่อยู่หล่อ for me แล้วป้าป้าอยู่แฮนด o สัมโฟมีแอร์ดูสนิคทิมมี่บัลล่ายกบัลล่ายกแอร์ดูสนิคอัดบัลล่ายกฮะไม่อ้วนหรอกป้าป้าอ้วนไหม ปะปะอ้วนไหมคะอ้วนเนาะเอ้ยปะปะอ้วนอืมโสวยยยเ้ <c oughs> ป,ปะปามีอ้วนหรอกกอดกำลังอุน่นกอดกำลังดีเลย <c oughs> อวดๆหนึ่งสิละกกอดกำลังดีนาะเท่า